คราวนี้ เราก็มานึก ทบทวนคำสอน ของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ที่ท่านตรัสเอาไว้ว่า ชีวิตน่ะเป็นของน้อย หมายถึงว่ามีเวลา ที่จะมีชีวิตอยู่ ในโลกนี้ ด้วยกายมนุษย์หยาบของเรานี้นะมันสั้น มันจำกัด มันไม่มากเลย โดยเฉพาะในยุคนี้นะ เป็นยุคที่อายุมนุษย์ไขลง เราอยู่ในช่วง ชีวิตที่ อายุเฉลี่ยมนุษย์ ได้ 75 ปี จะเกินกว่าก็ มีไม่กี่ท่านที่จะมีอายุยืนยาวไปถึง 80 90 กระทั่ง100 ปีหรือ100 กว่าปี มีจำนวนไม่มาก แต่โดยเฉลี่ยแล้วก็ 75 ปี และยิ่ง มีโรคภัยไข้เจ็บมีมลภาวะเกิดขึ้น จาก คนเสื่อม จากศีลธรรม หรือความเจริญของเทคโนโลยี ทำให้ เกิดมลภาวะที่เป็นพิษ ชีวิตมนุษย์ก็ยิ่งสั้นลง บางท่านอยู่ไม่ถึง 75 ปีด้วยซ้ำไป ถ้าสมมติว่า 75 ปี มาเทียบกับที่เรามีชีวิตอยู่เดี๋ยวนี้เนี่ย ก็เหลือเพียงอีกไม่นานเท่าไหร่ ถ้าเราอยู่ไปถึง 75 ปี บางคนก็เหลือแค่ปีหนึ่ง บางคนก็ หลายปี บางคนเป็น10 ปี บางคน20 ปีหรือกว่านั้น นี่หมายถึงว่า เป็นเหตุการณ์ปกติ ที่ไม่มีอุบัติเหตุ หรือโรคภัยไข้เจ็บมาเบียดเบียน สรุปง่ายๆว่า ชีวิตน่ะเป็นของน้อย เราจะอยู่ถึง อายุขัยเฉลี่ยของมนุษย์หรือเปล่า ก็ไม่รู้ เพราะฉะนั้นอย่าได้ประมาทในการดำรงชีวิต เราก็จะต้องมาดูว่าเป้าหมายชีวิตที่เกิดมานั้น เกิดมาเพื่อทำพระนิพพานให้แจ้ง เมื่อทำพระนิพพานแจ้งแล้วก็จะได้พ้นทุกข์ เพราะพื้นฐานชีวิตมนุษย์และสรรพสัตว์ทั้งหลาย ก็คือความทุกข์ ทั้งทุกข์ประจำและก็ทุกข์จร ความเกิดเป็นทุกข์ความแก่ความเจ็บความตายเป็นทุกข์ ทุกข์จากการพลัดพรากจากสิ่งที่เป็นที่รัก ประสบในสิ่งที่ไม่เป็นที่รัก หรือปรารถนาอะไรก็ไม่ได้สิ่งนั้น มีความโศกเศร้าเสียใจคับแค้นใจลำพิไรลำพันธ์ ถ้าสมัยใหม่ก็เซ็งเครียดเบื่อกลุ้มเป็นต้น มีอย่างนี้นะ ทุกๆชีวิต ไม่ว่าจะเป็นเศรษฐี ชนชั้นกลาง หรือชั้นล่าง ล้วนแต่มีทุกข์ประจำแล้วก็ทุกข์จรทั้งสิ้น เศรษฐีแม้มีทรัพย์มาก มีพวกพ้องบริวารมากๆมีลาภยศสรรเสริญ มากๆก็ตามเถอะ ก็ยังมีทุกข์ประจำสังขารอยู่ คือความแก่ ความชรา ความเจ็บไข้ได้ป่วย แม้กระทั่งความตาย หรือความพลัดพรากจากสิ่งที่เป็นที่รัก จะเป็นคนรักหรือของรักหรืออารมณ์ที่เป็นที่รักก็ตาม ก็ต้องเจอ ต้องพลัดพราก หรือปรารถนา สิ่งใดไม่ได้สิ่งนั้น มีทรัพย์มากอยากจะให้ลูกมารับสมบัติ แต่ลูกมันไม่รักดี มันไปเกะกะเกเรอันนี้ก็เป็นทุกข์อีก เพราะฉะนั้นทุกชีวิตมันมีทุกข์ทั้งนั้น ตั้งแต่เศรษฐีถึงยาจกบริโภคถึงพระราชา โดยเฉพาะตัวของเรานี่แหละจะเห็นได้ชัดเจน ดังนั้นเป้าหมายของเราเนี่ย จึงเกิดมาเพื่อทำพระนิพพานให้แจ้ง เมื่อ ทำพระนิพพานให้แจ้งแล้วทุกข์มันก็ดับไป คือทุกข์ดับไปหมดเมื่อกิเลสมันสิ้น พอกิเลสมันดับไปสิ้นไปความเดือดเนื้อร้อนใจ หมดไปนิพพานก็แจ้ง มันแจ้งตอนมันดับทุกข์ดับกิเลสหมดแล้วนั่นแหละ นี่คือเป้าหมายของชีวิต ทุกๆชีวิต เราน่ะเป็นผู้มีบุญโชคดี ที่เกิดมาในร่มเงาของพระพุทธศาสนา ที่อุดมไปด้วยความรู้อันบริสุทธิ์ที่แท้จริง ที่ ผู้ที่เป็นพระบรมศาสดาของเราก็เป็นมนุษย์ ไม่ได้เป็นพระผู้เป็นเจ้า เมื่อเป็นมนุษย์ก็จะเข้าใจชีวิตของมนุษย์ได้ดี ดีกว่าคนอื่นที่ไม่ได้เป็นมนุษย์ แล้วก็สรุปผลเป้าหมายของชีวิตมาเกิดมาเนี่ย มาทำพระนิพพานให้แจ้ง วิธีการทำท่านก็บอกหมดแล้วนะ จะไป นิพพานได้ไปยังไงเนี่ยท่านก็บอกเอาไว้ ตั้งหลายๆนัยยะ ในอริยสัจสี่ก็มี ว่าชีวิตเป็นทุกข์เหตุเพราะความอยากทะยานอยาก อยากที่ เจือไปด้วยความเพลิน คือเจือไปด้วยความไม่รู้นั่นแหละ มันเพลิดเพลินเพลินไป อยากได้อยากมีอยากเป็น ความรู้มันยังไม่สมบูรณ์ มันก็เพลินกันไป เพราะฉะนั้นต้องหยุดความอยากที่เรียกว่านิโรธนิโรธะ คือหยุดความอยาก ความอยากมันเกิดขึ้นที่ใจก็หยุดที่ใจนะ หยุดอยาก และเดี๋ยวจะเข้าถึงมรรค จะเห็นมรรคจะเห็นหนทาง ที่จะไปสู่อายตนะนิพพาน หรือทำพระนิพพานให้แจ้ง จะเห็นมรรคจะเห็นหนทางนะเป็นดวงใสๆกลมรอบตัว เหมือนแก้วกายสิทธิ์ เหมือนดวงดาวดวงจันทร์ดวงอาทิตย์อย่างนั้นแหละ เรียกว่าอริยมรรค เป็นดวงใสๆเห็นทางแล้ว แล้วก็หยุดไปเรื่อยๆในมรรคนั้นมองไป ในทางนั้นน่ะ เดี๋ยวก็จะพบกายในกาย แล้วก็จะเข้าถึงพระธรรมกาย ถึงพระรัตนตรัยในตัว พระรัตนตรัยนั้นจะขจัดกิเลสอาสวะ ให้หมดสิ้นไป พาเราไปสู่ฝั่งของ อมตะนิพพาน นี่เห็นไหมจ๊ะทุกข์สมุทัยนิโรธมรรคท่านก็สอน หรือจะมาดูอีกนัยยะหนึ่ง นิพพิทาวิราคะวิมุตติวิสุทธิสันตินิพพาน นิพพิทาก็แปลว่า ต้องเบื่อหน่าย คือเห็นทุกข์เห็นโทษ ของชีวิตที่อยู่ในวัฏสงสาร ไม่ว่าจะเกิดเป็นอะไรก็แล้วแต่ มันไม่เข้าท่าทั้งนั้นนะ เพราะมันเปลี่ยนแปลงเนื่องจากยังอยู่ในกฎเกณฑ์ของไตรลักษณ์ มันเปลี่ยนแปลงเนี่ยเดี๋ยวขึ้นเดี๋ยวลงมีลาภเสื่อมลาภมียศเสื่อมยศ มีคนสรรเสริญเดี๋ยวก็มีคนนินทามีสุขมีทุกข์ ทุกข์เกิดขึ้นทั้งประจำสังขาร และก็ทุกข์จรมาอีก ของประจำก็แย่อยู่แล้วเอามีของจรมาเจอกันอีก ยุ่งกันใหญ่ ท่านมองให้เห็นและให้เบื่อหน่าย เบื่อหน่าย ชีวิต ที่มันเป็นทุกข์ แต่ไม่ได้ให้คิดแบบโง่ๆโดยการฆ่าตัวตาย แต่ให้หาทางออกโดยสติโดยปัญญา ให้หาทางออก โดยสติโดยปัญญา โดยกำลังใจอันสูงส่ง คือต้องให้มันเบื่อหน่ายซะก่อน ถ้ายังไม่เบื่อแล้วก็ยากที่จะ ไปนิพพานได้ ต้องเกิดความเบื่ออย่างแรงกล้า มองไปดูเถอะ ถ้าเกิดความเบื่อของชีวิตของเราที่ผ่านมาเนี่ย ว่ามันไม่ได้สมหวังดังใจอะไรสักอย่าง สมมติว่าเป็นจ่าประมง ไปทอดปลา อยากได้ปลาดันไปเจองูมั่งก้อนอิฐมั่งก้อนหินมั่งติดล่างแหกันมา อยากเจออย่างแต่ได้อีกอย่างอย่างนี้ อยากเจอคู่ในอุดมคติ ก็เจอขี้เมามาอยู่ข้างๆมั่ง หรือพ่อบ้านเป็นคนดีเอาดันเจอ ผีกามนันสิงอยู่ข้างๆตัวอีก มันเยอะแยะไปหมด เพราะนั้นดูแลชีวิตนี้น่าเบื่อ พอเบื่อมันก็คลาย เราเบื่ออะไรเนี่ยเราก็จะคลาย คลายความรักคลายความยึดมั่นถือมั่นในสิ่งนั้น พอคลายมันก็หลุด มันต้องเบื่อก่อนเบื่อแล้วก็คลาย พอคลายมันก็ปล่อย ก็เรียกว่าวิมุตติ อวิสุทธิพอปล่อยได้จิตมันก็บริสุทธิ์ในระดับหนึ่ง บริสุทธิ์ในระดับหนึ่งคือมันนิ่งนิ่งเฉยเฉย วิสุทธิสันติหยุดสนิทเลย พอหยุดได้สนิทเดี๋ยวเห็นมรรคเกิดขึ้น เห็นมรรคพอใจหยุดนิ่งเห็นมรรคเกิด สันติก็ไปเรื่อยๆหยุดนะหยุดไปเรื่อยๆเดี๋ยวก็นิพพาน ดับทุกข์ร้อนได้ นิพพานแปลว่าดับทุกข์นะจ๊ะ ดับกิเลส ดับความร้อน ไม่ใช่ดับไปหมดทุกอย่างเลย ดับกิเลส สิ่งไม่ดีนะ เหลือแต่สิ่งดีๆ เหมือนทองคำถ้ามันมีแร่ธาตุอื่นเจือปน เขาก็แยกเอาแร่อื่นออก ทำรีไฟ ให้เหลือแต่ทองคำที่บริสุทธิ์ ล้วนๆจะเอามาใช้ทำอะไรมันก็ได้ มันเกิดประโยชน์มีคุณค่า หรือพลังงานปรมาณูที่เขาใช้ แร่ยูเรเนียมอะไรแต่เดิมมันก็เป็นธาตุที่ผสม ไม่บริสุทธิ์ก็แยกกันไป เหลือแต่ธาตุบริสุทธิ์ล้วนๆก็เอาไปทำให้มันเกิดพลังงานได้ใจของเราเหมือนกัน มันมีธาตุที่เจือปนผสมกันอยู่ โลภะโทสะโมหะกิเลสอาสวะ พอเราแยกออกไปด้วยหยุดกันนิ่งเนี่ย มันก็จะเหลือแต่วิราคธาตุ วิราคธรรม คือธาตุธรรมที่สะอาดที่บริสุทธิ์ เป็นฝ่ายบุญล้วนๆบริสุทธิ์ล้วนๆสว่างไสว เมื่อบริสุทธิ์ล้วนๆสะอาดล้วนๆสว่างไสว ก็มีพลังงานเต็มที่ ที่จะ ขยายความสุข มาสู่จิตใจเรา ระบบประสาทกล้ามเนื้อสิ่งแวดล้อมได้ ให้ทั้งความสุขให้ทั้งความรอบรู้ ให้ทั้งความหลุดพ้นเป็นอิสระ เป็นอิสระที่เป็นนิรันดรทีเดียวแหละ นี่มันเป็นอย่างนี้นะลูกนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยชีวิตที่มีน้อยนี่ เขามีเอาไว้ให้แสวงหาหนทางพระนิพพาน บางคนไปรังเกียจนิพพาน ว่าไปแล้วเนี่ยมันไม่สนุก นั่นเพราะเขายังไม่เห็นทุกโทษของชีวิต อย่างแท้จริง เพราะว่าไม่ได้มาพิจารณาอยู่กับทุกข์จนชาชินแล้ว เหมือนคนที่จมอยู่ในโคลนในตมมานาน มันชินมันชา แต่ผู้มีปัญญาก็ไม่ได้คิดอย่างนั้น คิดว่าต้องปล่อยต้องหลุดต้องพ้น ต้องแสวงหาทางหลุดทางพ้นให้ได้ มันมีอีกวิธีหนึ่งที่เห็นหนทางพระนิพพานแล้ว แต่ยังยินดีในวัฏฏะ มันก็มีอยู่ คือเราเข้าถึงธรรมกาย ได้เข้าถึงพระรัตนตรัยในตัว แล้วเราก็ศึกษาวิชาธรรมกายไปสิ เรามุ่งไปสู่ที่สุดแห่งธรรมนั่นแหละ ได้ถึงพระธรรมกายถึงพระรัตนตรัยในตัวแล้วไปนรกก็ได้ไปสวรรค์ก็ได้ไปนิพพานก็ได้ แล้วเราก็ มุ่งไปสู่ที่สุดแห่งธรรมค้นต่อไปอีก ศึกษาต่อไปอีกว่าอะไรเป็นต้นเหตุแห่งความทุกข์ทรมานของสรรพสัตว์ และสรรพสิ่งทั้งหลาย อะไรปกครองอากาศโลกขันธโลกสัตวโลก อย่างนี้ แม้ถึงนิพพาน แต่ก็ยังอยู่ในวัฏฏะได้ เพื่อแสวงไปหา ที่สุดแห่งธรรม ไปถึงที่สุดแห่งธรรมแล้วก็ลื้อวัฏฏะกันไปเลย นี่สำหรับบางคนที่ ยังไม่มีใจยินดีจะไปนิพพาน มันก็มีทางออก โน่นตรงไปที่สุดแห่งธรรมนั่นแหละ เพราะฉะนั้นเมื่อชีวิตเป็นของน้อยอย่างนี้เราจึงควรใช้ชีวิต ให้มี คุณค่าและประสิทธิภาพที่สุด นอกเหนือจากการทำมาหากินแล้ว การเพลิดเพลินสนุกสนานเพื่อผ่อนคลายความทุกข์ ไม่ใช่ความสุขหรอกนะเพื่อผ่อนคลาย เพื่อพักผ่อน ใจที่ตึงๆเหมือนคนชักเขย่อกัน มันจะได้หย่อน พักผ่อนแล้วก็หย่อนใจใจมันก็คลายจากความตึงเครียด พักผ่อนหย่อนใจอย่างนั้นอาจจะ นอกเหนือจากทำมาหากินและพักผ่อนหย่อนใจโดยความเพลิดเพลิน เราก็ควรจะมาแสวงหาสิ่งที่เป็นสาระแก่นสารของชีวิต นั่นก็คือ การทำใจหยุดใจนิ่งๆไม่คิดไม่พูดไม่ทำ เพราะคิดพูดทำมาทั้งวันแล้ว มาตั้งหลายวัน หลายอาทิตย์หลายเดือน หลายปี ตลอดชีวิตที่ผ่านมานั่นเราคิดเราพูดเราทำมาตั้งเยอะแยะ มาลองไม่คิดไม่พูดไม่ทำ ทำหยุดทำนิ่งดู แล้วเราก็จะพบอารมณ์อันปราณีชนิดหนึ่ง ชนิดหนึ่งซึ่งแตกต่าง จากที่เราเคยเจอ เมื่อเราอยู่ในจุดที่ปลอดความคิดคำพูดและการกระทำใจมันจะหยุดมันจะนิ่งมันจะขยายไม่คับแคบ จะเบ่งบานจะเบิกบาน จะมีความสุข ที่กายเบาใจเบา เป็นอิสระ ไม่ติดยึดอะไรเลย และก็มีความสว่างเกิดขึ้น ในกลางความสว่างเราจะได้เห็น สิ่งที่ เป็นไปตามความจริง ซึ่งมีอยู่ดั้งเดิม และเราก็ไม่เคยเห็นมาก่อน ทั้งๆที่มีอยู่ จะได้เห็นสิ่งที่มีอยู่นั้น เมื่อแสงสว่าง แห่งความบริสุทธิ์ของจิต ที่เกิดจากการไม่คิดไม่พูดไม่ทำคือหยุดกันนิ่งนั่นแหละ จะเห็นดวงใส จะเห็นกายใสใส เห็นกายในกายเห็นชีวิตที่มี หลายๆระดับ ที่ปราณีตขึ้นไปเรื่อยๆจนกระทั่งเข้าถึงพระธรรมกาย เข้าถึงพุทธรัตนะถึงธรรมรัตนะถึงสังฆรัตนะ จะมีความสุขสดชื่นกว้างขวางไม่มีขอบเขตทีเดียว คือตัด วงกลมของความสุข ตัดเส้นรอบวงนั้นออก ไปสู่ทะเลแห่งความสุข ที่แท้จริงที่ไม่มีขอบเขต และทะเลแห่งความรู้อันบริสุทธิ์ ที่ไม่มีขอบเขต รู้เห็นไปตามความเป็นจริง ซึ่งเป็นความจริงของชีวิต ของเรา ของสรรพสิ่งสรรพสัตว์ทั้งหลาย เราจะเข้าไปถึงความรู้ชนิดนี้ ถ้าก็ถึงความรู้อย่างนี้ได้ เกิดมาชาตินี้สมหวัง มี ชีวิต เพียงน้อยโดยกายมนุษย์นี้ก็สมหวังดังใจ ได้เรียนรู้ได้ศึกษาความรู้ภายใน ที่ยิ่งใหญ่ไม่มีอะไรมาเสมอเหมือน ทั้งความรู้ที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ได้ อุปมาให้ภิกษุทั้งหลายได้ฟัง ได้หยิบใบไม้ในป่าประดู่ลายมาไว้ในกำมือ และท่านก็เปรียบเทียบให้ดูโดยตั้งคำถาม ถามภิกษุว่าใบไม้ในกำมือ กับใบไม้ในป่าประดู่ลาย ที่ตรงไหนมีมากกว่ากัน ภิกษุทั้งหลายก็ตอบว่า ใบไม้ในป่านั้นมีเยอะกว่าพระเจ้าค่ะ พระผู้มีพระภาคเจ้าก็ตรัสว่า สิ่งที่เราได้นำมาสอนนั้นน่ะ แค่ใบไม้ในกำมือเท่านั้นแหละ ใบไม้ในป่าอีกเยอะแยะ โดยสัพพัญญุตญาณของเรา ที่ไม่มีขอบเขตนี้นะ เราได้ไปศึกษาไปเรียนรู้ แต่เราเอามาสอนเธอแค่นี้แหละ แค่กำมือ สอนแค่ว่า ให้เธอหลุดพ้นจากกิเลสอาสวะเท่านั้น นี่เห็นไหมจ๊ะ เมื่อใจเราหยุดสนิทเข้าถึงธรรมกายแล้วถึงพระรัตนตรัยในตัวแล้ว เราจะมีโอกาส ได้ศึกษา ความรู้ที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าท่าน อุปมาเอาไว้ ทั้งในกำมือและในป่าใหญ่ เรียนรู้ความรู้อันยิ่งใหญ่ ยิ่งรู้ก็ยิ่งบริสุทธิ์ ยิ่งรู้ก็ยิ่งมีความสุข ยิ่งรู้จิตใจยิ่งขยาย ยิ่งกว้างขวางไม่คับแคบ ใจไม่คับแคบไม่เห็นแก่ตัว แต่จะรักตัวเองยิ่งขึ้นและรักเพื่อนมนุษย์สรรพสัตว์ทั้งหลายยิ่งขึ้น นี่เป็นอย่างนี้ ความแตกแยกและความแตกต่าง จะไม่เกิดขึ้น จะไม่เกิดขึ้นเลย ในจิตในใจของผู้ที่เข้าถึง เพราะฉะนั้นวันนี้เป็นวันดีวันหนึ่ง ที่ได้เรามาประชุมพร้อมๆกัน เพื่อจะมาประพฤติปฏิบัติธรรมฝึกใจให้มันหยุดให้มันนิ่ง เพื่อแสวงหาความรู้ภายใน และความสุขที่แท้จริง ต่อจากนี้ไปให้ลูกทุกๆคน เอาใจนะมาหยุดนิ่งๆอยู่ที่ศูนย์กลางกายฐานที่7ซึ่งอยู่ในกลางท้องของเรา ในระดับที่เหนือจากสะดือ ขึ้นมา2 นิ้วมือ ใจนะหยุดนิ่งๆอย่างสบายสบาย ด้วยความเบิกบานด้วยความแจ่มชื่น จะนิ่งเฉยๆก็ได้ จะนึกเป็นดวงใสๆด้วยก็ได้ หรือจะเปลี่ยนเป็นองค์พระใสๆก็ได้ อย่างใดอย่างหนึ่งที่เราชอบ ที่เราถนัดที่เราคุ้นเคย ที่เรามีความพึงพอใจ ให้ ทำสิ่งนั้นนะลูกนะ จะหยุดนิ่งเฉยๆก็ได้ จะตรึกนึกถึงดวงใสๆก็ได้ จะเป็นองค์พระ แก้ว หรือเป็นเพชรใสๆก็ได้ ดีทั้งนั้นได้ทั้งนั้น แล้วก็จะประคองใจด้วยบริกรรมภาวนา สัมมาอรหัง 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 ประคองใจไปพร้อมกับ หยุดใจนิ่งๆหรือนึกเป็นดวงใสๆองค์พระใสๆด้วยก็ได้นะจ๊ะ ให้ภาวนาไปจนกว่า ใจไม่อยากจะภาวนา เมื่อใจไม่อยากภาวนาต่อไป เราก็ไม่ต้องภาวนา เราก็หยุดนิ่งเฉยๆทำอย่างนี้แค่นี้เท่านั้นแหละ เราปล่อยให้มันนิ่งให้มันหยุด ให้มันใสให้มันสบาย ให้เบิกบาน อย่างนี้แค่นี้เท่านั้น ไม่ต้องทำอะไรที่นอกเหนือจากนี้ เพราะหยุด เป็นตัวสำเร็จ ตั้งแต่เบื้องต้นจนกระทั่ง เป็นพระอรหันต์ ตั้งแต่เบื้องต้น จนกระทั่ง เป็นพระอรหันต์ เพราะฉะนั้นอย่าไปทำอะไรที่นอกเหนือจากนี้นะลูกนะ ส่วนใครที่ เข้าถึงดวงธรรมเห็นดวงธรรมชัด ใสแจ่มกระจ่าง สว่างที่กลางกาย หรือเห็นองค์พระชัด ใสแจ่ม กระจ่างสว่างที่กลางกาย ก็หยุดใจต่อไป ในกลางดวงหรือกลางองค์พระ หยุดกันนิ่งเฉยๆ เดี๋ยวดวงก็ขยาย เดี๋ยวองค์พระท่านก็จะขยาย แล้วก็มองเรื่อยไป ตามเห็นเรื่อยไปเลย มีอะไรให้เห็นอะไรให้ดูก็ดูไป ดูไป เรื่อยๆอย่างสบายๆโดยไม่ต้องคิดอะไรทั้งสิ้น ไม่คิดไม่พูดไม่ทำอะไร นิ่งเฉย ดูเฉยๆดูการเปลี่ยนแปลงของปรากฏการณ์ ที่เกิดขึ้นในศูนย์กลางกายอย่างสบายสบาย สบายสบายเบิกบาน ต้องอย่างนี้นะลูกนะ ให้หยุดนิ่ง เห็นแสงสว่างแค่แวบเดียว ไม่กี่วินาที เร็วเท่ากับงูแลบลิ้นแผลบ หรือฟ้าแลบแผลบ หรือช้างพับไปหู พึบ พึบเดียวเท่านั้น โอ้ ได้บุญได้กุศลยิ่งใหญ่ไพศาลทีเดียว ยิ่งกว่าสร้างโบสถ์สร้างวิหารศาลาการเปรียญซะอีก ยิ่งกว่าสร้างถาวรวัตถุ เพราะว่าความสว่างนั้นเป็นต้นทาง ต้นทางของมรรคผลนิพพาน พอสว่างแล้วแจ้งแล้ว เดี๋ยวก็จะเห็นดวงธรรม เห็นกายภายใน เห็นองค์พระธรรมกาย คือพระรัตนตรัย แล้วก็ตามเห็นไปเรื่อยๆจนกระทั่ง บรรลุมรรคผลนิพพาน นี่เป็นอานิสงส์ใหญ่นะลูกนะ เป็นบุญที่ไม่ต้องเสียเงินเสียทองอะไรเลย แค่หยุดกันนิ่งเฉยๆอย่างเดียว สบายๆ เดี๋ยวก็เข้าถึงแล้วล่ะ เพราะฉะนั้นอย่าเกียจคร้านนะลูกนะ ในการทำความเพียร เวลากลับไปบ้านก็ต้อง ทำความเพียรให้สม่ำเสมอ ใช้ชีวิตให้มันมีคุณค่า ให้มันเป็นประโยชน์ เดี๋ยวกายมนุษย์มันก็ แตกดับแล้ว มันเสื่อมกันไปทุกวัน แต่เป็นความเสื่อมที่เราสังเกตไม่ออก เพราะมันเสื่อมไปทีละนิดอย่างต่อเนื่อง เผลอไปเดียวเดียวอันนาเหี่ยวแล้ว ฟันหลุดแล้วตาฟางแล้วหูตึงแล้ว ผมงอกผมร่วง การลุกเดินเหินไม่กระปรี้กระเปร่าไม่กระฉับกระเฉง นอนนานก็เมื่อยยืนนานก็เมื่อย นั่งนานก็เมื่อยเดินนานก็เมื่อย มันเสื่อมลงไปทุกวันนะจ๊ะ แต่อย่าให้มันเสื่อมเสียให้มันเสื่อมแล้วได้ กายเสื่อมไปแต่ใจเจริญ ใจเจริญขึ้นไปเรื่อยๆสว่างไปเรื่อยๆใสไปเรื่อยๆบริสุทธิ์ขึ้นไปเรื่อยๆดีไหมจ๊ะอย่างนี้นะจ๊ะทำกันอย่างนี้นะ